สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะ
ซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะเจ๊
วันนี้นะคะเราก็จะเป็นคลิปส่งท้ายปี แต่ว่าแปะคลิปนี้ไว้มกราคมเพราะว่าตัดว่าทันเนาะ
ใช่ เออใช่ เออ
โอเค ก็จะเป็นการอวยพรปีใหม่ ซึ่งเดี๋ยวเราอวยพรเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดอยู่สองหัวข้อก็คือคลิปที่ชอบที่สุดในการ react แห่งปีกับคลิปที่รู้สึกว่ายากในการถ่ายทำทุกๆอย่างอะเออมันจะมีสองคำถามนี้ก็เดี๋ยวเราถามเจนแล้วถามเราอีกทีเออว่าเป็นยังไงบ้างในกระบวนการหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะอ่ะแต่เริ่มที่การอวยพรก็ขอให้ปีใหม่นี้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
ใช่ ใช่ใช่
สุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพใส่แมสบ่อยๆล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็ขอให้โควิดหายไปเร็วๆนะคะ ก็รักษาสุขภาพ เพราะว่ามีเงินเยอะแต่สุขภาพแย่ก็คือเราไปไหนไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นรักษาสุขภาพก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงจนอยู่ครบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้สิ่งที่ร้ายๆกลายเป็นดีค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับตัวเจนนะคะ เจนก็ขอให้กราบขอบพระคุณก่อนเนาะกราบขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามเรามาจนครบ สองพัน คนนะคะ
เออ
แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าปีขานที่จะถึงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนาะ เพราะว่าเรื่องสุขภาพชีวิตเรามีแค่ชีวิตเดียวค่ะ ทุกคนก็ใช้ชีวิตให้มันคุ้มนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครเครียดๆหรือว่าทำงานหนักไม่มีอะไรพักผ่อนมาดูที่ช่องเราได้นะคะเผื่อจะหายเครียดมากขึ้นหรืออาจจะเครียดมากกว่าเดิมก็ไม่รู้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขสมหวังตั้งใจทำอะไรก็ขอให้ได้อย่างที่ตัวเองตั้งใจไว้นะคะ ทุกคนครับ
ไปเริ่มที่คำถามแรกจ้า
คลิปที่ยากที่สุดนะคะ ก็คือมีอยู่ด้วยกันสองหัวข้อใหญ่ๆนะคะสำหรับหัวข้อแรกก็คือการถ่าย react ปรมาจารย์ลัทธิมารทั้งหมด ด้วยความที่ว่าเอ่อซีรีส์เรื่องปรมาจารย์ลัทธิมารเนี่ยค่อนข้างที่จะมี อี พี เยอะคือ ห้าสิบ อี พี ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะหาเวลามานั่งถ่าย react เนี่ยค่อนข้างยากคือคือมันด้วยความที่ว่าเจเนี่ยทำงานเจ็ดวันแล้วหยุดและหยุดแค่วันเดียวคือหมายความว่าทำงานหกวันทำงานหกวันหยุดแค่วันเดียวแล้วทีเนี้ยคือเจ้ก็ต้องทำการของเขาเหมือนกันดังนั้นเนี่ยการที่จะหาเวลามานั่งถ่าย react ให้ครบ ห้าสิบ อี พี เนี่ยมันค่อนข้างยากดังนั้นเนี่ยเลยให้เป็นอันดับหนึ่งในการแบบคือตลอดทั้งปีเลยที่ที่เหมือนแบบค่อนข้างยากเหมือนกันที่จะหาเวลามาถ่ายได้แล้วในบางอาทิตย์เจนก็อาจจะไม่ได้หยุดด้วยความที่ว่ามันจะมีงานบางอย่างมาแทรกอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยการถ่ายเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างที่จะต้องแบบ fix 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 เวลาไปเลยเพราะไม่งั้นเนี่ยห้าสิบ อี พี มันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้ค่อนข้างยากกับหัวข้อที่สองก็คือเป็นการ เออเป็นการพูดคุยคือหมายถึงว่าทุกรายการที่เราต้องพูดคุยหรือว่าต้องนั่งวิเคราะห์ตัวละครหรือว่าจะต้องพูดเกี่ยวกับเนื้อหาของซีรีส์บางเรื่องอะไรบางอะไรอะไรประมาณนี้ค่ะคือด้วยความที่ว่าตัวเจนอ่ะเป็นคนที่แบบคิดอะไรก็พูดไปเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งในบางคลิปที่เราต้องพูดเกี่ยวกับตัวละครอะไรเงี้ยบางครั้งอะค่ะการที่เราคิดแล้วพูดไปเลยเราอาจจะพูดชื่อตัวละครผิดหรือบางครั้งเราอาจจะสื่อสารผิดอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้กระบวนการในการในการทำงานเนี่ยเจนเนี่ยก็จะ take คือหมายความว่า take บ่อยเหมือนกันที่แบบว่าจะต้องพูดชื่อตัวละครให้ถูกหรือว่าพูดถึงเหตุเหตุการณ์นั้นให้ถูกอะไรประมาณนี้มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะยากแล้วก็สับสนสำหรับตัวเจนอะไรเงี้ยก็เลยให้เป็นสองหัวข้อก็คือหนึ่งก็คือการถ่าย react ปรมาจารย์กับสองก็คือการวิเคราะห์ตัวละครแบบ รายการพวกเอ๊ะสงสัยหรือว่ารายการเมาส์มอยอะไรอย่างเงี้ยเออพวกเนี้ยมันก็จะค่อนข้างแบบค่อนข้างยากนิดนึงสำหรับปีนี้ที่เจนที่เจนเจอแต่ก็พยายามที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อที่จะแบบพูดไม่ให้มันติดขัดหรือพูดไม่ให้มันแบบยืดยาวมากเกินไปอะค่ะทุกคนก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับหัวข้อแรก
ก็คงเป็นปรมาจารย์นะคะ ด้วยชื่อของตัวละครที่ยาก เนื้อหาที่แบบกูต้องเสาะหาไปเรื่อยว่าแบบ ปัญหาเนี้ยจะแก้ไขยังไง หรือว่าปมปัญหาเนี้ยมันจะคลี่คลายเป็นอะไร เฉลยออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ย พระเอกจะแก้ไขได้ไหมอะไรเงี้ย ลุ้นตลอดเวลา นั่นก็คือปรมาจารย์ แล้วก็ด้วยเวลาที่คุณเจนได้บอกไปว่าเวลามันไม่ตรงกันอะไรเงี้ย การหาหาเวลามาทำ react อะมันจึงยากด้วยปรมาจารย์ ส่วนที่เหลือคลิปที่เหลือที่มันอาจจะสั้นหรือว่าอาจจะเหมือนแบบมีช่วงเวลาการ on air เป็นแบบว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์หรือว่าเป็นอาทิตย์ออกทีนึงอ่ะเออมันยังหาช่วงเวลาที่สามารถให้เจนอ่ะมาทำ react ได้แต่ปรมาจารย์พอเป็นมันมี อี พี ห้าสิบอย่างเงี้ยเรามีเรื่องหลายๆอย่างที่มันต้องทำนอกจากที่เรามานั่งตัดต่ออะไรเงี้ยมันก็เลยดูมีความยากในการที่จะหาเวลามาทำห้าสิบ อี พี ให้มันครบแล้วก็ไม่กระทบกับอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเอออันนี้คือความยากที่สุดในปีนี้ที่เรารู้สึกว่ามีความท้าทายในการที่นอกจากที่มึงจะต้องแบบว่าจำชื่อตัวละครแล้วอะระยะเวลาในการตัดต่อระยะในเวลาในการทำเรื่องอะไรเงี้ยมันจะช้านิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็มีการลุ้นตลอดเวลาในการแบบทำเรื่องยื่นไปอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าเป็นคลิปที่ยากอืมใช่โอเค
ก็สำหรับความชอบของเจน เจนก็จะมีอยู่ประมาณสามเรื่องละกันที่ชอบเนาะ เรื่องแรกเลยก็คือปรมาจารย์ลัทธิมาร เพราะว่าเราเหตุผลของเจนหลักๆเลยก็คือเหมือนแบบลงคลิปไปแล้วคนน่ะดูเยอะ แล้วก็ด้วยตัวซีรีส์อะค่ะค่อนข้างดี แล้วก็ให้เหตุผลในตัวละครทุกตัวอะไรเงี้ย มันทำให้เราเปิดเปิดโลกการดูซีรีส์ใหม่ไปเลยอะเหมือนแบบดูแล้วมันต้องแบบคอยหาคำตอบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย เป็นเป็นมนต์เสน่ห์ของซีรีส์มากๆ ก็เลยรู้สึกเออชอบเรื่องนี้เป็นแบบเป็นเรื่องแรกเลยที่ที่แบบเจนเจนชอบนะ พอมาเรื่องที่สองเจนก็รู้สึกชอบอ่าการ react ของร่างทรง เพราะว่าเจนรู้สึกว่าการ react ร่างทรงอ่ะคือมันเป็นเป็นเป็นซีรีส์แนวสยองขวัญที่เราแบบว่าเริ่มเริ่มมาเปิดดูอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นมันดึกมากดูกันประมาณตอนห้าทุ่มมั้งเออแล้วก็แบบถกเถียงกับอีเจอยู่ว่าเราจะ react ได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็สุดท้ายก็คือ react ออกมาได้ก็เลยรู้สึกชอบเรื่องนี้เป็นพิเศษจนจนกระทั่งเราเอามาทำเป็นคำถามหลังดูอะไรประมาณเนี้ยว่าแบบเออดูแล้วเราได้อะไรมาชวนพูดมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของร่างทรงเพราะเรารู้สึกว่าเออมันเป็นหนังที่แบบชวนติดตามเหมือนกัน อันนึงที่เจนชอบก็คือรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยของพีพีบิวกินคือเรารู้สึกว่าเออ เอ็ม วี มันค่อนข้างสวยอะไรเงี้ยก็เลยมา react แล้วก็พอพอลง react ไปอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างน่ารักแล้วก็แล้วก็ทุกคนส่วนใหญ่ที่ดูในช่องเราก็อาจจะชอบอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับพีพีบิวกินด้วยที่มาดู react ของเราในครั้งนี้นะคะโอเคก็สำหรับความชอบเจนก็จะมีประมาณสาม react ที่เจนชอบนะคะทุกคน
ที่ชอบมีทั้งหมดสี่เรื่องกับหนึ่งบทเพลง ถ้าเริ่มเป็นบทเพลงก่อน เราชอบ Who Am I ที่เรามีเรื่อง เอฟ โฟร์ และ เอฟ โฟร์ ได้ทำเพลงขึ้นมา และเราได้ react เพลง มันรู้สึกว่าเป็นเพลงแรกที่จาก จี เอ็ม เอ็ม Grammy ที่เราหาวิธีที่ทำให้ขออนุญาต จี เอ็ม เอ็ม Grammy ได้ และเราก็ภูมิใจที่ เอฟ โฟร์ ประเทศไทยได้ทำเอ่อ เอฟ โฟร์ ประเทศไทยขึ้นมาสักที และ เอฟ โฟร์ ประเทศไทยก็ได้มีเพลงแรกขึ้นมาที่ทำให้เราฟัง เราก็เลยชื่นชอบเพลงเพลงนี้มาก อ่ะส่วนสี่เรื่องที่เราชอบก็แน่นอนหนีไม่พ้นปรมาจารย์เรื่องที่หนึ่งและเรื่องที่สองก็มีแปลรักฉันด้วยใจเธอที่ฉันวิเคราะห์แต่ว่าไม่สามารถ react ได้อะไรเงี้ยฉันฉันรู้สึกว่าแบบความอ่านิสัยของตัวละครนะมันน่าหมั่นไส้แล้วก็กว่าแบบพวกเขาจะรักกันหรือเข้าใจกันแล้วก็กว่าพวกเขาจะทำความเข้าใจกันอะไรเงี้ยช้านานแล้วก็มีความเศร้าอยู่ในเรื่องตลอดเวลาอะไรเงี้ยเออแปลรักฉันก็ชอบอันที่สามก็คือ special เชือกป่านแล้วก็ชอบอ่า special เชือกป่านนี่ชอบทั้งหมดหกอันเลยแล้วก็อันที่สี่คือครั้งหนึ่งที่รักอันนี้ก็เหมือนหาเวลากว่าจะมาลงตัวในการ react ยากเหมือนกันถึงว่าแม้แม้ว่าแบบว่าถึงเราจะบอกว่าปรมาจารย์ยากอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเจนจะไปทำงานโดยแบบอาจจะติดติดกันทำให้แบบว่ากว่าจะหาวันหยุดมาลงตัวเออก็ยากเหมือนกันอะไรอย่างนี้แต่เราก็ทำได้นะคะในประมาณครั้งหนึ่งที่รักเราเราชอบครั้งหนึ่งที่รักมันทำให้เราย้อนไปถึงวัยมัธยมอะไรเงี้ยในการที่เราแอบรักใครสักคนอะไรเงี้ยฉันชอบการปุ๊กปิ๊กของพี่วอกับหยินอะไรอย่างงี้ก็เป็นครั้งหนึ่งที่รักอันนี้ก็ทั้งหมดที่เราชอบไปนะคะ
เอาละค่ะทุกคนก็หลังจากที่เรานะคะได้ไปพูดคุยกันมาแล้วเนาะว่าในปีนี้เราผ่านอะไรกันมาบ้าง ซึ่งเราก็อาจจะไม่ไม่ได้พูดเยอะเท่าไหร่
สั้นๆ
แต่ก็อยากให้อยากแค่อยากมาเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเออมันมันมันก็มีทางเดินที่ยากแล้วก็ทางทางเดินที่ง่ายบ้างในบางเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันก็ค่อนข้างที่จะขรุขระก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟังดีกว่าเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็ถ้าเกิดใครชอบการที่เรามาเล่าอะไรแบบเนี้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว
อืม เออว่ามันแบบ เออ เออ ง่ายเออเออ เออใช่ เออใช่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe
The Moment Chill ด้วยนะคะ
แล้วก็มีอะไรในปีนี้ที่แบบว่ารู้สึกแย่รู้สึกอะไรในปีนี้หมายถึงว่าไม่ได้เกี่ยวกับซีรีส์เรานะหมายถึงเออก็ระบายลงมาข้างล่างได้พวกเราก็รับฟังกันอยู่ในใต้คอมเมนต์นี้นะจ๊ะก็ขอให้เรื่องหนักกลายเป็นเรื่องเบาร้ายกลายเป็นดีค่ะในปีนี้ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้พวกเรากันก่อนแล้วบ๊ายบายจ้า
อืม อ่า